หวยจะออก ซื้อสลากผ่านเราได้สลากแท้สลากจริงจากกองสลากถูกกฎหมาย 100%ราคา 80 บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม สแกน QR Code หรือ Line ID @aglotto80
หมัดน็อกไทยเล่นงานค่ะโรงงานเขมรเจ๊งระนาวถูกตัดสิทธิ์ส่งออกแรงงาน 400,000 คนตกงานเงินส่งกลับประเทศหาย 90,000 ล้านค่ะ หมัดน็อกไทยเล่นงานหนักค่ะวิกฤตตกงานกัมพูชาสูงปรี๊ดค่ะโรงงานเขมรเจ๊งระนาวถูกตัดสิทธิ์ส่งออกแรงงาน 400,000 คนตกงานเงินส่งกลับประเทศหายวับ 90,000 ล้านค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กค่ะโดยย้ำอีกครั้งนะบอกว่ากัมพูชาไม่เคยลดตัวขอให้ไทยเปิดด่านชายแดนไทยจะปิดอีก100 ปีหรือ500 ปีกัมพูชาก็ไม่ล่มสลายค่ะพร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าการที่บุคคลระดับสูงในไทยหยิบยกเรื่องด่านชายแดนขึ้นมาพูดนั้นอาจเป็นการหาเสียงสำหรับการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงค่ะซึ่งคำกล่าวของฮุนเซนค่ะจะดูเหมือนว่าสวนทางกับสถานการณ์แรงงานในประเทศของเขาค่ะโดยทางเพจคัดข่าวได้โพสต์ข้อความถึงกรณีวิกฤตตกงานกัมพูชา 2025 ค่ะแผนกดดันไทยด้วยการเรียกแรงงานกลับประเทศล้มเหลวโรงงานปิดจากสหรัฐตัดสิทธิ์ส่งออกค่ะแรงงานตกงานกว่า 700,000 คนระเบิดเวลารัฐฮุนเซนค่ะวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชาค่ะตาย 42 ศพหยุดยิง 26 ตุลาคมค่ะกำลังขยายตัวเป็นวิกฤตแรงงานครั้งใหญ่สุดในรอบทศวรรษค่ะหลังรัฐบาลฮุนเซนสั่งเรียกแรงงานกัมพูชากลับประเทศกว่า 900,000 คนจาก 1.2 ล้านคนในไทยค่ะเพื่อกดดันเศรษฐกิจไทยนะแต่ว่าแผนกลับสะดุดหนักค่ะเมื่อไทยปรับตัวได้รวดเร็วดึงแรงงานศรีลังกาเมียนมาและก็เนปาลเข้ามาแทนค่ะส่งผลให้แรงงานกัมพูชาจำนวนมากตกงานทันทีขณะเดียวกันค่ะสหรัฐตัดสิทธิพิเศษทางภาษีหรือว่า GS สำหรับสินค้าเสื้อผ้าและก็รองเท้าค่ะทำให้โรงงานในประเทศทยอยปิดตัวกระทบลูกจ้างกว่า 400,000 คนค่ะรวมผู้ตกงานทั้งหมดราว 700,000 คนค่ะกลายเป็นระเบิดเวลาทางสังคมที่รัฐบาลต้องเร่งแก้ก่อนลุกลามค่ะแผนกดดันไทยล้มเหลวไทยปรับตัวไวแรงงานกลับบ้านแต่ว่าไร้งานค่ะหลังการปะทะชายแดนช่วงเมษายนถึงกรกฎาคมค่ะรัฐบาลกัมพูชาเร่งรณรงค์ให้แรงงานในไทยกลับประเทศค่ะเพื่อหวังกดดันเศรษฐกิจฝั่งไทยให้ชะงักค่ะแต่ข้อมูลจากข่าวสดอังกฤษค่ะได้ระบุว่าผลกลับตรงกันข้ามค่ะเมื่อแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในไทยลดลงเหลือราว 490,000 คนค่ะขณะที่ไทยปรับตัวทันใช้มาตรการ 5 ระดับของกระทรวงแรงงานค่ะทั้งระดมแรงงานภายในประเทศนำผู้ต้องขังและก็ทหารช่วยงานชั่วคราวรวมถึงเร่งอนุมัติแรงงานจากประเทศใหม่ค่ะเช่นศรีลังกา 10,000 คนเมียนมา 42,000 คนและก็เนปาลบังกลาเทศค่ะเพื่อทดแทนแรงงานกัมพูชาที่หายไปนะส่งผลให้ GDP ไทยหดเพียง 0.5% ค่ะภายใน 1 เดือนตามข้อมูลของ Nation Thailand ค่ะทางด้านกัมพูชาเองค่ะก็ต้องเผชิญกับแรงกระแทกทางเศรษฐกิจอย่างหนักค่ะ ซึ่งมีรายงานว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมค่ะมีรายงานกว่า 786,899 คนเดินทางกลับผ่านด่านปอยเปตแต่ภาครัฐไม่มีงานรองรับเพียงพอนะโดยรายได้จากเงินที่แรงงานส่งกลับประเทศหายไปกว่า 2.8 พันล้านดอลลาร์หรือราว 6.1% ของ GDP ค่ะซึ่งก็มีโรงงานปิดแล้วก็สิทธิ์ส่งออกก็หายนะซ้ำเติมตกงาน 700,000 คนค่ะสถานการณ์ก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเมื่อสหรัฐค่ะตัดสิทธิพิเศษทางภาษีสินค้าส่งออกของกัมพูชาค่ะทำให้อัตราภาษีเพิ่มสูงถึง 49% ก่อนจะลดลงเหลือ 19% หลังเจรจาค่ะก็ส่งผลโดยตรงต่ออุตสาหกรรมเสื้อผ้ารองเท้าและก็กระเป๋าค่ะซึ่งเป็นแหล่งจ้างงานหลักของประเทศนั่นเองค่ะซึ่ง The Guardian ค่ะได้ระบุว่าโรงงานกว่า 20% จากทั้งหมด 1,555 แห่งต้องปิดตัวนะทำให้แรงงานกว่า 360,000 คนตกงานค่ะขณะที่นิเคอิเอเชียค่ะได้ระบุว่าผู้ใช้แรงงานหญิงจำนวนมากต้องแบกหนี้เฉลี่ย 5,000 ดอลลาร์ต่อครัวเรือนนะแล้วก็ยังมีรายงานนะบอกว่าแม้รัฐบาลจะพยายามต่อรองกับภาษีเพื่อลดภาษีลดลงเหลือ 36% แต่ก็ยังไม่เพียงพอค่ะเพราะว่าโรงงานหลายแห่งเลือกย้ายฐานการผลิตไปเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียซึ่งมีภาษีต่ำกว่าค่ะส่งผลให้แรงงานในประเทศต้องตกงานเพิ่มราว 700,000 คนนะตามการประเมินของ CDRI ค่ะซึ่งระเบิดเวลารัฐฮุนเซนค่ะภาระหนักทั้งเศรษฐกิจแล้วก็สังคมนะคะรัฐบาลกัมพูชาค่ะพยายามบรรเทาสถานการณ์ด้วยการจัดหางานนะจ้างงานทั่วประเทศ 24 จังหวัดเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ก็ไม่สามารถรองรับแรงงานทั้งหมดได้ค่ะขณะเดียวกันภาระหนี้สินครัวเรือนก็พุ่งขึ้นกว่า 50% จากการสูญเสียรายได้แล้วก็งานประจำค่ะซึ่ง Khmer Times ก็เตือนว่าหากไม่สามารถฟื้นฟูตลาดแรงงานได้ภายในสิ้นปีนี้ค่ะความไม่พอใจของประชาชนอาจขยายวงสู่ปัญหาสังคมและก็ความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนจากแผนกดดันไทยที่กลายเป็นระเบิดเวลาตกงานนะคะกัมพูชากำลังเผชิญกับบททดสอบใหญ่สุดของรัฐบาลฮุนเซนในรอบหลายปีค่ะซึ่งสายตาทั่วภูมิภาคค่ะก็จับตาแผนฟื้นฟูแรงงานเดือนธันวาคมนี้ว่าจะหยุดแรงสั่นสะเทือนเศรษฐกิจได้ทันหรือไม่ค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารแล้วก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
หวยจะออก ซื้อสลากผ่านเราได้สลากแท้สลากจริงจากกองสลากถูกกฎหมาย 100%ราคา 80 บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม สแกน QR Code หรือ Line ID @aglotto80.